รวยแน่ถ้าเชื่อผม ปัจจุบันนี้ผมมีรายได้เดือน7ล้านกว่า แล้วก็อาจจะมากกว่าด้วย ผมมีลูกทีมคนหนึ่งมีรายได้เดือน700,000กว่า แล้วก็อีกหลายๆคนซึ่งกำลังตามมา สวัสดีครับ ผมศรีกรุงอรุณสวัสดี ประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับคำว่า passive income มันต่างกันยังไง passive income ก็คือคนที่กินเงินเดือน คนที่ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับขายตรง มันจะมีรายได้ส่วนหนึ่งนะยกเว้นข้าราชการ หรือทำงานบริษัทหรือทำงานองค์กร เพราะฉะนั้นเกษียณอายุ 60 ก็จะมีเงินเดือนนะเดือนสุดท้ายจะจ่ายจนกระทั่งเสียชีวิต การที่จะจ่ายเงินบำนาญเนี่ย มันจบตรงเสียชีวิตใช่ไหม แต่ของเราเนี่ยที่เป็นศรีกรุงโบรกเกอร์ด้วยระบบ MGM เนี่ยเราจะจ่ายคุณตั้งแต่บาทแรกที่คุณเข้ามา ถ้ามีผลงานมีลูกทีม เราจะจ่ายคุณนะจนกระทั่งถึงวันที่คุณเสียชีวิต ก่อนเสียชีวิต คุณระบุแล้วคุณจะจ่ายใคร หลานคุณลูกคุณคนไหน คุณระบุเราก็จะตามไปจ่ายคุณตามที่คุณสั่ง โดยที่ไม่มีข้อแม้ ประกันรถยนต์พรบเป็นกฎหมายบังคับทุกคนต้องซื้อแล้ว แล้วหลายๆคนก็ซื้อไปเป็น1ไป2ไป3ผมเปรียบว่ามีลูกค้าหนึ่งราย ต้องซื้อพรบและซื้อเป็นหนึ่งด้วย ต้องจ่ายเบี้ย20,000ปกติเขาจะจ่ายอยู่20,000แล้ว ถ้ามาเจอผม ผมชวนให้เป็นสมาชิกศรีกรุง แล้วคุณจ่ายจาก20,000เหลือ17,000ผมเชื่อเขาทำแน่ ในเมื่อเขาซื้อราคาถูกอยู่แล้ว แล้วเขาก็ยังมีได้ด้วย เขาบอกต่อ เพราะเขาต้องการให้เพื่อนเขาหรือญาติเขาเนี่ยซื้อประกันในราคาถูก เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่เขาบอกต่อ มันจะเกิดเม็ดเงิน เราเรียกค่าคอมมิชชั่นจะจ่ายเขา ประกันรถยนต์เรายกพรบกับภาคต่อใจ มันดีตรงนี้ว่า เราขายปีนี้ ปีหน้าเขาต่ออายุเราก็ได้ได้ เราก็จะได้ต่อไปด้วย เราเรียก passive income เพราะตัวนี้ได้ออกมาปุ๊บเนี่ยนะแต่ละปีแต่ละปีมันจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น หลายๆครั้งคุณจะทำแค่3ปี คุณมีรายได้เดือนละเป็นแสนต่อเดือน โดยที่ไม่ต้องลงทุนละรายได้ตัวนี้ คุณหยุดเมื่อไหร่ลูกทีมไม่หยุด มันก็จะทำรายได้ก็จะหยุดอยู่กับคุณละ การเข้า MGM เนี่ย คุณมาเรียนรู้ ขายเพื่อเรียนรู้ แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องสร้างทีมงาน คุณเอาความรู้ที่เรามีให้คุณไปสอนต่อ พอเขารู้เขาก็ไปบอกต่อ ทุกๆคนบอกต่อแล้วมีเบี้ยประกันเข้ามา คุณจะมีลูกทีม1คน100คน1,000คนไม่จำกัดเลย หลายๆคนนะ มีรายได้ให้คุณตั้ง 1% ปีที่ผ่านมาเรามีเบี้ยประกันไป 3,800 ล้าน ถ้าได้ 1% ไม่ต้องว่าได้ 1% ก็ได้ 38 ล้านเนี่ยตัวนี้ก็จะตามไปจ่ายคุณ ปัจจุบันนี้เนี่ยผมมีเบี้ยประกันภัยถ้าปีนี้ผ่านไป 3,800 ล้าน ผมเหลือ 2% ผมก็ได้เดือน 7 ล้านกว่าใช่ไหมล่ะ มันก็จะตามผมไปจ่ายจนกระทั่ง จบชีวิตผม แล้วคุณคิดว่าปีนี้ ผมจบที่ 3,800 ล้านนะ ปีหน้าเกิดต่ออายุมันกลายเป็น 4,000 กว่า 5,000 กว่า มันจะโตไม่มีขีดจำกัดเลย มันก่อนผมเสียชีวิต ผมก็ไปบอกว่าผมมีมรดกตรงนี้นะเดือนนึง7 ล้านกว่า10 ล้านกว่าในอนาคตต่อไป ผมจะมอบให้ลูกผม ชื่ออะไรหลานผมชื่ออะไร ก็จะตามไปจ่ายโดยไม่จักจบ นี่คือ passive income ของ MGM ที่มันสวยหรูไม่มีใครมีครับ ผมมองมาหลาย ๆ ที่แล้วระบบ MGM เนี่ยนะเหนือกว่าทุกที่ ไม่มีใครตามไปจ่ายคุณตลอดชาติไม่มีเงินบำนาญหรือเงินตอบแทนเนี่ย มันจบแค่ชีวิตเรา แต่ถ้าเกิดเราเกิดอุบัติเหตุจบละ เราจะรับบำนาญมาแค่ครึ่งปี แล้วเกิดเหตุเสียชีวิตจบละ แต่ของเราไม่ใช่คุณเสียชีวิตเนื่องจากอะไรก็แล้วแต่ เราตามไปจ่ายคืนลูกหลาน นี่คือผลตอบแทนที่ไม่เหมือนกัน เราจ่ายคุณตลอดชาติระบบเครือข่ายทั่วไป หรือระบบเงินบำนาญทั่วไป มันจบในชีวิตคุณก็จบครับ ผมทำได้ คุณก็ทำได้ครับ